สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ห้องนอนทรงพลัง 9 วิธีจัดเฮงแบบง่ายๆ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของฮวงจุ้ยห้องนอนที่เป็นการเสริมพลังงานดีๆได้โดยง่ายเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับ 9 วิธีที่จัดเตียงนอนเสริมเฮงเสริมพลังบวก ให้เรามีแต่พลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ เตียงนอนไม่ควรอยู่ตรงกับประตูทางเข้า เพราะว่าถือว่าเป็นตัวขัดโชคลาภที่แท้ทรูเลยนะคะ มาถึงข้อ2ค่ะ หัวเตียงควรชิดกับกำแพงไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการเสริมความมั่นคงค่ะ ถัดมาข้อที่3 ไม่ควรหันปลายเตียงตรงกับที่ห้องน้ำ ส่งผลให้ชื่อเสียงไม่ดี และเจ็บป่วยได้ง่ายด้วยค่ะ ถัดมาข้อที่4 เตียงไม่ควรอยู่ใต้แนวคานห้อง จะทำให้สุขภาพไม่ดี เพราะว่าจะรู้สึกเหมือนถูกกดทับอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ถัดมาข้อ5ค่ะ หัวนอนไม่ควรหันไปทางทิศตะวันตก เพราะเป็นทิศแห่งความโชคร้ายนั่นเองนะคะ ถัดมาข้อที่6 ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง จะช่วยให้พลังงานดีไหลเวียนยอดเยี่ยมค่ะ ถัดมาข้อที่7นะคะ ใต้เตียงควรให้โล่งเข้าไว้ ไม่ใช่ทำเป็นที่เก็บของเด็ดขาดค่ะ มาถึงข้อ8ค่ะ ไม่ควรตั้งกระจกเอาไว้ที่ปลายเตียง จะส่งผลให้พลังงานไม่ดีเข้าหาตัวท่านเองได้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ข้อ9ค่ะ ไม่แนะนำให้มีหิ้งบูชา หรือแขวนรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องนอนโดยเด็ดขาดนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 9 วิธีจัดห้องนอนให้ทรงพลังจัดเฮงกันแบบง่ายๆไปเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ